แล้วถ้าเกิดว่าลีบอกว่าลีไปหาหมอ ป้านวลก็จะเป็นห่วง ลีเกรงใจนะคะ แต่ต่อไป ลีจะบอกตรงๆนะคะ
ค่ะ
วันหายไปเลยนะคะ
คุณดีค่ะ
ลี เดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกก่อนนะพอดีมีธุระด่วนเดี๋ยวผมรีบกลับเข้ามานะ
ไปไหนคะ
ไปที่ฮะ
ไปออฟฟิศเหรอคะ
ฮะ
วันยังไม่รู้เหรอคะ เมื่อกี้เนี่ย คุณฟ้าไปอาละวาดที่ออฟฟิศวันมา แล้วสจีเนี่ยเขาตกใจมากเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาก็เลยโทรหาลีนะคะ อืม มันมีเรื่องอะไรที่ ลีต้องรู้หรือเปล่าคะ?